ดีจ้า วันนี้เราสิมายำขนมจีนกันเนาะจ้ะ อันนี้น้ำปลาร้า ขนมจีน ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกทอด ปลาหมึกแห้งทอด พริกป่น บักนาว แค่นี้ละจ้ะ อ่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป อันนี้เนาะ พริกป่นตามใจชอบเด้อ แต่ว่าพริกนี่เผ็ด หอมแดง มะนาว เอา มะนาวลูกหนึ่ง แล้วแต่ความชอบ น้ำปลา ชูรสเราไม่ใส่ เพราะว่าใส่ในปลาร้ามันเยอะแล้ว ใส่น้ำตาลนิดนึง นะ ถั่วฝักยาว ก็ ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งทอดกรอบ ชิม ใส่ขนมจีนลงไป เลยจ้า ขาวๆสีกับเผ็ดเลย ที่มันเทียงทางแม่บ่นี่คือบ่มาเบิ่ง
อืม
มันตรงบ่นั่น
โอ้
โรยผักชีจ้า แค่นี้ก็เผ็ดแล้วเด้อ เสิร์ฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อ่ะ